สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมปอนนะครับแอดมินเพจที่นี่อ่างทองกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำร้านเพิ่งเปิดใหม่เลยครับ สดๆร้อนๆเลยก็ว่าได้นะฮะกับร้านน้องชายกับผมเองครับ กับร้าน สองห้าศูนย์หก Slow Bar นะครับ ที่นี่มีความน่าสนใจเพราะว่าเป็นร้านกาแฟเล็กๆครับ แต่ว่า ทำกันสองคนอย่างที่เห็นอยู่เลยนะครับ อร่อยครับ แต่ว่าจะมีเมนูอะไรน่าสนใจบ้างนั้นเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกับน้องผมเลยครับ กับบาสและโบนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับผมอ่าแนะนำกันหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สองห้าศูนย์หก มีเมนูอะไรแนะนำกันบ้าง
อ่าที่ตอนนี้ที่อยากจะเน้นก็คืออะไรนะ
มัคคิอาโต้
คาราเมลมัคคิอาโต้ครับ
อ๋อ
เป็นกาแฟที่มีรสคาราเมลครับที่แบบว่า คนที่ไม่ค่อยชอบกาแฟก็จะทานได้ง่ายอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะหวานมากหวานน้อย
ก็คือหวานมากหวานน้อยขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าสามารถบอกได้ว่าเอ้ยต้องการหวานเพิ่มหรือว่าต้องการน้อยลงอะไรเงี้ย
ครับ อ่าฮะ งั้นถามถามก่อนเลย สองห้าศูนย์หก นี่คืออะไรฮะ ที่มาที่ไปคืออะไร
สองห้าศูนย์หก ที่มาที่ไปก็คือวันเกิดของผมกับโบรวมกันเป็นสอง
นะฮะ อ๋อนะฮะไม่ได้มาบอกหวยนะฮะ <laughs> นะครับผม เป็นตัวเลขที่มีความหมายนะครับผม เพราะฉะนั้นหากมาที่แล้วจะมีแบบมีกลิ่นอายของความรักของบาริสต้าทั้งสองคนอยู่แล้วด้วยนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวจะมาชิมเมนูที่น้องทั้งสองคนแนะนำมากันก่อนแล้ว แล้วก็น้องโบบอกว่าอีกเมนูหนึ่งที่อร่อยก็คือชาเขียวนะฮะ
ใช่ค่ะ
มันบอกว่าคนมากินที่นี่ต้องสั่งชาเขียวด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติจะเป็นไงบ้าง ขนมปังกินอะไรคะลูก อ้าว ง่วงซะแล้ว โอเคนะครับเรามาดูครับว่าหน้าตาของเมนูที่มีอะไรยังไงบ้างนะครับ
โอเคค่ะ
น้องบาสเล่าให้ผมฟังนะครับว่ามีความฝันครับว่าอยากจะเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองขึ้นมา โดยเฉพาะการทำร้านคาเฟ่เครื่องดื่มนี่แหละครับ และก็โชคดีว่ามาเจอกับน้องโบนะครับที่มีทักษะการทำขนมหวานอยู่แล้ว จึงได้มาร่วมกันเปิดในนามคาเฟ่ที่มีชื่อว่า สองห้าศูนย์หก Slow Bar ครับ โดยการเอาความสามารถด้านการชงเครื่องดื่มของน้องบาสและก็การทำขนมหวานของน้องโบมารวมกันเป็นร้านนี้อย่างลงตัวเลยครับ ลักษณะการตกแต่งร้านนะครับก็จะเป็นการนั่งชิลๆแบบเคาน์เตอร์บาร์นะครับสามารถนั่งดูทั้งสองคนชงเครื่องดื่มให้เราทานได้ เมนูเด็ดของร้านนะก็คือคาราเมลแมคคิอาโต้นะครับซึ่งมีความหวานและความหอมคาราเมล สามารถทานได้อย่างง่ายๆเลยครับ แล้วก็ชาเขียวสูตรเด็ดเคล็ดลับของ สองห้าศูนย์หก แห่งนี้เลยนะครับ
ร้านเราเปิดวันไหนยังไงบ้าง เปิดปิดกี่โมง
ก็คือตอนนี้เรายังไม่มีวันที่ปิดแน่นอนครับ
อือฮึ
แต่แค่ว่าเราเปิดหกโมงเช้าถึงเอ่อเราตั้งไว้สี่โมงเย็นครับ แต่ว่าถ้ายังเห็นป้ายอยู่เราก็จะเลทไปเรื่อยๆว่าห้าโมงหกโมงครับ
แล้วงั้นฝากฝากร้านหน่อยครับ ร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเชิญเชิญเลยครับ
ครับก็ตอนนี้ร้านก็ตั้งอยู่ เอ่อ วัดเกตสายทองนะครับ ถ้าขับมาก็จะเลยวัดเกตมาหน่อยนึงครับ หรือว่าถ้าใครแบบอยากมาง่ายๆก็ search ใน Google Map ได้เลยครับสองห้าศูนย์หก Slow Bar ครับผม
และในครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่ไหนในจังหวัดอ่างทอง ต้องคอยติดตามกันครับกับเพจที่นี่อ่างทองสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ